ทำให้รายการโปรดในแอปไทยพาณิชย์หาได้ง่ายขึ้น เพื่อนๆครับ ในกรณีที่เรามีรายการโปรดแต่มีหลายตัวแล้วหายากมาก มีเทคนิคมาแบ่งปันกันครับว่า มีวิธีการตั้งชื่อง่ายๆให้เราหาเจอได้สะดวกแล้วก็ง่ายขึ้น มาทำพร้อมๆกันไปเลยครับเพื่อนๆครับ ไปที่ไทยพาณิชย์นะครับ
A C B E C
และใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปจึกๆ
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
หลังจาก นั้นนะครับ
A C B E C รูปรายการแถบ ปุ่ม ทับสามจากห้า
ใช้หนึ่งนิ้วแตะกึ่งกลางล่างของหน้าจอเพื่อที่จะไปแถบที่สามนะครับ หลังจากนั้นไปยังรายการโปรดที่เราต้องการเลยครับ
I M G I request money เตือนเพื่อจ่าย I card list เอ ที เอ็ม กดเงินไม่ใช้บัตร สแกน คิว อาร์ icon สแกนบิล เครื่อง I tap up ปุ่ม เติมเงิน I transfer ปุ่ม
สมมุติว่าเป็นรายการโปรดสำหรับโอนเงินใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป จึกๆตรง Transfer ครับ
เตือน ใช้ Touch ไอ ดี สำหรับ A C B E C A C B E C
หลังจากนั้นแสดงตัวตนความเป็นเจ้าของโดยการสแกนลายนิ้วมือ
บาร์ปุ่มย้อนกลับ
กดรหัสผ่านหรือสแกนใบหน้าตามที่เราได้ตั้งค่าไว้กับอุปกรณ์นะครับ
ราย ราย รายการโปรด สามสิบเจ็ด
หลังจากนั้นใช้หนึ่งนิ้วแตะซ้ายบนก็จะเจอว่ามีรายการโปรด สามสิบเจ็ด รายการ ปัดขวามาครั้งหนึ่งตรงคำว่า
Button ปุ่ม
Button ใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป จึกๆ
I M G ขีดล่าง edit ขีดล่าง fast ขีดล่าง run ขีดล่างศูนย์รูปภาพ
สมมุติว่าผมต้องการแก้ไข ให้รายการโปรดที่ชื่อกรุงไทยชาเขียวนะครับ ให้มาอยู่ต้นๆนะครับ
กอไก่ กรุงไทย ชาร้อน
อันนี้เจอกรุงไทยชาร้อน
Fast edit fast delete ปุ่ม I M G ขีดล่าง กอไก่ กรุงไทยชาเย็น
กรุงไทยชาเย็น
Fast edit fast delete ปุ่ม I M G กอไก่ น้องมี
กอไก่น้องมี
Fast edit fast delete I M G กอไก่ บารอกัด
บารอกัด
Fast e fast delete I M G กรุงไทย ดินควร Fast edit fast delete ปุ่ม
ดิน ควร
I M G กรุงไทย พิการไทย
พิการไทย
Fast edit fast delete ปุ่ม I M G ขีดล่าง กรุงไทยชาเขียว
กรุงไทยชาเขียวอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ แต่ต้องปัดมาหลายครั้งเลยนะครับ กว่าจะเจอกรุงไทยชาเขียว
Fast edit ปุ่ม เขียน
เข้าไปตรงนี้เพื่อแก้ไขชื่อได้เลยครับ
Fast edit เขียน ตกลง ปุ่ม
เอาเป็นว่าให้เป็นชื่อซึ่งให้อยู่ต้นๆเลยนะครับ
กรุงไทยชาเขียว ช่องป้อนข้อความ แต่สองครั้งเพื่อแก้ไข
ผมใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเพื่อเข้าไปในช่องป้อนนะครับ
ช่องป้อนข้อความ กำลังแก้ไข กรุงไทยชาเขียว หมวดตัวอักษร ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรรทัด
ตอนนี้ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรรทัดนะครับ
ใช้ตัวหมุนเพื่อเข้าถึงคำที่สะกดผิด ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ต้นบรรทัด
ผมต้องการไปต้นก็แตะไปอีกครั้งหนึ่งจึกๆ
ปอปลา ดอเด็กกอไก่กอไก่ วักวัก
ผมไปเติมกอไก่ตรง
ช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไขกอไก่กรุงไทยชาเขียวโหมดตัวอักษรตำแหน่งจุดแทรกอยู่ระหว่างวัก
ด้านหน้ากรุงไทยชาเขียวนะครับ เมื่อป้อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
กับกอไก่ที่ตำแหน่งสาม
เมื่อป้อนเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็ปัดขวามา
ใช้ตัวหมุนเพื่อเข้าถึงคำที่สะกดผิด ตกลงปุ่ม
ตรงคำว่าตกลง จึ๊ก
ตกลง บาร์ปุ่มย้อนกลับ
ๆแล้วก็ใช้หนึ่งนิ้วจิ้มตรงซ้ายบนตรงคำว่า back ย้อนกลับนะครับ
บาร์ปุ่มย้อนกลับ
ย้อนกลับออกมาดูนะครับ
บาร์ แถบเลื่อนแนวนอนสิบ ไอ เอ็ม จี ขีดล่าง แอล เอส ที ราย รายการโปรดสามสิบเจ็ด
รายการโปรดมีอยู่ สามสิบเจ็ด รายการนะครับ ผมก็ปัดขวามาดูกันเลยครับ
บัตเทิลปุ่ม ไอ เอ็ม จี กอไก่กรุงไทยชาร้อน
ชาร้อนอยู่ลำดับที่หนึ่งครับ
ไอ เอ็ม จี ขีดล่างกอไก่กรุงไทยชาเขียว
ชาเขียวมาอยู่ที่ ลำดับที่สองนะครับเพื่อนๆครับ ง่ายๆเพียงแค่นี้เองนะฮะ ถ้าเกิดเรามีชื่อไหนที่เป็นอักษรต้น เราก็ตั้งชื่อให้เป็นตัวอักษรต้น ลำดับของรายชื่อนั้นก็จะมาอยู่ต้นนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่อยากจะเปลี่ยนชื่อก็แค่มาเติม ตัวอักษร แรกของชื่อเลยนะครับ ให้เป็นตัวอักษรแรกๆ อย่างเช่นกอไก่ หรือขอไข่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทางแอปพลิเคชันก็จะจัด ลำดับให้มาอยู่ต้นๆนั่นเองนะครับ ทีนี้เข้าใจว่าน่าจะง่ายแล้วก็สะดวก กับที่เราจะเลือกมาทำรายการโอนเงินแล้วนั่นเองครับเพื่อนๆ การจัดลำดับให้หาง่าย ก็สามารถทำได้ตามขั้นตอนดังที่กล่าวมานี้เองนะครับ